สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักยิ่งทุกท่านของมะนาวหวานชาแนลนะคะ วันนี้มะนาวก็ได้รับพัสดุจากทางไกลนะคะ พี่น้องเราลองมาดูกันสิคะว่าข้างในนั้นจะเป็นอะไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวมะนาวจะเปิดให้ดูนะคะ อะไรนะ คืออะไร คืออะไร แอนแอนแอน ว้าว สุดยอด สุดยอดจริงๆค่ะ ลูกพลับนะคะ ลูกพลับจากโคเรียนะคะ เป็นผลไม้ที่มะนาวชอบมากๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณ เอฟ ซี ตัวจริงนะคะ ที่ส่งผลไม้ที่มะนาวชอบมากๆมาให้ทานนะคะ ดูสิคะพี่น้อง สวยมาก ลูกใหญ่มากนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ใจดี เรามาดูข้างในกันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะคะ แอนแอนแอน ดูสิคะพี่น้องคะ ดูสิคะ มีแต่ลูกโตๆทั้งนั้นเลย สีสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ ดูสิคะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ยังมีข้างล่างอีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ ดูสิเยอะมากเยอะมากเลยนะคะ ดูสิคะ เยอะจริงๆเลยขอบคุณนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่น่ารัก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ มะนาวชอบมากนะคะ สำหรับผลไม้ชนิดนี้นะคะ อุ๊ย ถูกใจมากเลย ถูกใจมากๆเลย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ